My friend นี่นะคะ กล้วย banana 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 บวชชีบวชชี ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ มาค่ะ มากินกล้วยบวชชีนะคะ <laughs> กล้วยลูกไม่ใหญ่นะคะ แต่อร่อยใช่ไหมหนีช้ำด้วย ช้ำเนี่ย มันจะเริ่ม มันจะช้ำแล้ว หนีทั้งช้ำหนีทั้ง อาจจะบอกความจริงก็ได้ว่า ยกหนี ยกหนีก็ลอกอ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะหนีไปตรงไหนดี เย็นเนี่ยต้องเก็บอย่างดีเลยนะ ถ้าไม่เก็บอย่างดีเนี่ยเช้ามาเนี่ยโดนตลอด โดนตลอด โดนแทะ ก็เลยต้องแบบว่า เช้ามาก็ยกออกมาเย็นก็ยกเก็บ ถ้ามันยังไม่สุกนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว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  ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ thank you so much นะคะโหอ่านไม่ออกจริงอ่ะบักควรขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนภาษาอังกฤษนะคะ คุณเคน thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ว่าเมนยังนี่อันนี้อ่านได้มาบ่อย ว่าเมนยัง thank you so much I love you นะคะ นี่เดี๋ยวพามากินกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงไหนดี หาทางก่อน หาทางใส่ หาทางวางก่อน FC มองไม่เห็น บอกว่าทำอะไร มองไม่เห็นกล้วยใช่ไหมนี่ กล้วยครับ กล้วย อีก5ลูกนะคะ อีก5ลูกกล้วยเนี่ยก็ก่อนที่เราจะนั่นเราก็ตัดตอนตัดเนาะก็ล้างทำความสะอาดเอาฝุ่นเอาสิ่งสกปรกออกไปให้เรียบร้อย มันจะได้ไม่เยอะไงนี่ได้หนึ่งหม้อเหมือนกันนะเนี่ย มีหม้ออันนี้ก็ดีเหมือนกัน จริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้นะ หม้อที่มันใหญ่กว่านี้หน่อย สงสัยจะไม่ได้กินนะ ให้เพื่อนดูละ ไม่ให้เพื่อนกินละล้อเล่น ตักข้าวเตรียมไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราใส่กะทิอันนี้เราก็กินข้าวกันได้เลยนะ ขอบคุณนะคะ พี่สีบ้าน ขอบคุณน้องดานะคะ น้องดาบอกว่าตั้งแต่เช้ามาดายังไม่ได้หยุดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณอันซิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much อ้าวยายเล็ก ยายเล็กไม่ขึ้นเหรอ ยายเล็กยัง หรือยังไง ยายเล็กตามสบายเลย หรือว่าขึ้นไปแล้วเมื่อเช้าก็เลยไม่ขึ้น หรือยังไง หรือว่ามันไม่มีวัตถุดิบ ขอบคุณนะคะ นอนรอกินกล้วยบวชชีกันได้เลยนะคะ บวชชีหนีช้ำนะคะ เสร็จแล้วกล้วยลูกสุดท้ายแล้ว หมด กล้วยมันน่ากินไหมกินแบบนี้ได้ก็อร่อยนะนี่กินแบบนี้เลยนะ อร่อยอยู่นะนี่ผ่าครึ่งนะคะ กล้วย ผ่าแบบนี้พอละเพราะว่า ถ้าผ่าอีกอันนึงมันก็จะเล็กเล็กเกินไปอะเนาะ จริงๆมันก็ผ่าได้นี่แหละ ดู เสร็จแล้ว กินกล้วยกันค่ะ <laughs> แบนนั่นน่ะ แบนนั่นน่ะ สวีทสวีทหวาน อ๋อพี่สีบานเขาอยู่นี่เขาไม่ยังไม่จมน้ำพี่สีบานอ่ะ พี่สีบานเขาอยู่บนเขา <laughs> ใช่ไหมพี่สีบาน ล้อเล่นแต่บ้านพี่สีบานไม่ท่วมนะ แต่บ้านถ้าบ้านอะไรนะแอนกับโจ๊กอะน้ำมาแล้ว ใส่กะทิได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก เดี๋ยวว่าใส่แล้วลืมเสียบปลั๊ก